โอ้เนาะเลพี่น้องเลยท้าได้บ่าวค้ำก็ออกมาหอดทางแล้วเนาะน้องผืนผามาแล้วเนาะน้องนี่ว่าเทียงเจ้าบอนี่โอ้มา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 เทียงเจ้าเนาะอยู่นี่โอ้เนาะพ่อแมพี่น้องบ่าวค้ำลงปลาเมื่อกี้เจอน้องผืนผาเห็ดครับให้เพิ่นให้เพิ่นผาออกมาทางพี่น้องเลยนี่ทางมือทางนี้บ่โอ้นี่เทียงเจ้าเนาะโอ้เดี๋ยวบ่าวบึงเอาเงินให้น้ะเมือนก่อนพี่น้องเลยผ่าผืนผ้าหาทางออกมาเนาะบ่าวค้ำไปบ่ถือ siêu phan đó là đơn, rồi xả đâu, rồi rồi rồi, hợp trái đó, rồi ai mưa đó bạn hì, ừ. ok ok, hết cặp đây xong nó. พี่น้องเอฟซีบัสสุขุสุคนอ่ามาหน,นี้เนาะบักคำไซผู้ทองอยู่ป่าพี่น้องเลยอ่าบักคำไซผู้ทองว่าสิไปเวียกเนาะแล้วปฏกิจไปหาครอบครัวหนึ่งเนาะแต่ไปบุถึกพี่น้องเลยลงทางพี่น้องเลยป้าผู้ผู้นำทางเนาะนี่ผู้บอกทางสบายดีปุ๊กะสบายดียดไปใช่ทางไหน,นามาผู้เดียวพี่น้องเลยมาหนี้ luồng thang nó, à thôi, mất men thang bao này hả? mất thì thấy cho này, bao, mất thả hết bao? phải, mất thả hết, cứ bộ hết hết nó, mày phải đâu người? mất men thang bao này nó.

เฮ้เนะลกนามาเลยโอ้โหเสียรถดุ้ยเลยวะเธอน้องไมะพี่น้องเลยบอกคำม,มาจากถึกหน้าไพ่จะตกหน้าไพ่พี่น้องเลยเอา่ขอาข้ามาเพื่อนบอกว่ารัดปามันนี่นเนาะอ่าเจอบอกด่านนี่เนาะแล้วก็อายเพื่อนพี่น้นองเลยแป่งทางให้นำ พาประทะพาประคับออกไปทางเนาะจะมาเฮ็ดบ่ใช้เบื้องเฮ็ดเจ้าน่ะบ่ได้พี่น้องเลยขึ้นไปนทางนั้นบมได้บ่มันเลือกโทษบอกกล้าขาบแน่นี่เนาะ ใช่รถรถดับลดนอกแห้กับบ่ได้แล้วเดูเพราะแบบพี่น้องเลยเปลี่ยนเส้นทางพี่น้องเลยโค้งขึ้นไปพุ่นน้ำทางดู รถมาหม,ามุน,นปลามาหนีพี่น้องเ้ยโอยไปห้องอดเพลินดอกมาหน,นีพี่น้อง ทางบุญแดงาแวานนี้ลงพี่น้องเลยอ่ะตามเส้นทางเลยน้อยมาเนาะเข่ามาเข่ามาเป็นทางเป็นเป็นทางงัวเนาะพี่น้องเลยแม่พอเข่ามาเป็นทางงัวถูกมีแต่ป่าเนาะบอกข้ามไปบอกถึกเลยบ้านนี่ก็เลยมาเจอ ใายเพิ่นเนาะครับน้องน้อยผู้นึงพี่ไหมเราเลยเพิ่นกะพาออกไปใช่ทางทางแดงเนาะทางที่ทะลุทางเมือแหละพี่อนเราเลยสร้างเป็นสร้างเป็นพี่ไหมเราเลยโอ้โหเนาะเป็นห้อบไปเลย มาขามตรงนี้เอาเนาะนี่สายดีเนาะไป่น้อีกทีนึงพุ่นมันเล็กพี่น่องเลยลงทางเดี๋ยวรถขามก็ไเด้อลูกป่า ง่ายๆผมจับกล้องใไงเมื่อกี้จับกล้องเบิึงมากๆมาขวามาสดมันเนาะปลายมันถ้าพูดมันชิลึกพี่น้องขวามันกได้เราก็ชี้ขามไปทางทางยางเนาะไปทางแดงไปใส่ทางยางพี่น้องเลยไปบูธก็แหละเนาะเอื้อได้เอื้อะเพื่อนๆมาเฮ็ดบาได้เฮ็ดทันที โ oh, no. อ้นาะไปไปไปขึ้นรถออกไปกน,น้ำกันมาหนิกล้าไมล้า,ลามาเลยน้องไปพี่น้องเลย oh. oh. ไปต่อน้อง้องจับกล้องให้เดรนน้อ no. งถ่ายบรรยากาศเลยพี่น้องเลยถายบรรยากาศ no. ท,ทางนองเนาะคือชั้นนี้เลยบ่สแมนแมน càng mang đó, làm cái này, hết thống gì lại nó, gì nó

tôi muốn pa các bạn đây mình, này, mình thử chậm nhau ơi โอ้เริ่มแล้วพี่น้อ,นนอนงเริเห็นท,น,นทางเริ่มเห็นทางเมืลอวพี่น้องเลยเช่องปลาไร cơ tổng mưa lên men yeah. bơ, yeah. oh, no, này, cái na đâu, cái bạt này, men bơ, không, cái gì thế, cái, cái, khám cái, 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 thang cái, โอ้มาๆๆเสียงเจ้าเนาะอยู่นี่โอ้เนาะพ่อม่พี่น้องบอครับลงปลาเมื่อกี้เจอน้องเพิ่นหาเฮ็ดครับไอ้เพิ่นให้เพิ่นพาออกมาทางพี่น้องเลยนี่ทางมือทางนี้บ่โอ้นี่เสียงเจ้าเนาะโอ้เดี๋ยวมาเบิ่งเอาเงินให้น้องมืก่อนพี่น้องเลยท่าเพิ่นผ้าหาทางออกมาเนาะข้ามไปบ่ถึกใช่ละสิบพันได้ล่ะเด้อเออซช่เนาะเออดูดูดูตกใจเด้อเออไอ้เมื่อได้ไหม โอเคโอเคเห็ดกรบป๋ดายช้ำเนาะโอ้พี่น้องเลยไปหาเห็ดกระป๋าดายนเดีไปบอคับเมื่อก่อนเด้อเมื่อก่อนมาดีมากผู้เดียวพี่น้องเลยลงทางโอ้ทางพี่เนาะทางเมื่อเนาะเนาะโอเคพี่น้องเลยอ่าบอคับมันก็ใช่ขอตัวกลับเนาะอ่าตอนนี้บอคับมันยังโมโหว่าทางนี้มันจะออกสอดใสเนาะอ่าเพิ่งมาออกทางพี่เนาะนี่เทียงหน้าเพิ่งไปน้องเลย ทีน้านองเพิ่นเนาะบ่ข้ามก็อ่าขอจอดรถจบคลิปก่อนไปเลยอ่าเพราะว่าบ่ขคค้ำมเคยใช้เดินทางต่อเนาะบ่ข้ำขอบุญขอบคุณเนอะนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปของบ่ข้ำแล้วก็ติดตามบ่ข้ำพี่น้องเลยกดเป็นกำลังใจบ่ข้ำเนาะอ่ามื้อนี้บ่ค้ก็กราบขอโทษขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะไใบถ,ถึงพี่น้องเลยเนื่องจากบ่ข้ามมาผู้เดียวมื้อนี้เนาะอ่ามาผู้เดียวลงป่าพี่น้องเลยบุญบอกว่าทางลัด เข่าลงหน้าเพิ่นทั้งนี้เนาะเพิ่่นวาอนีกลัวเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่พอดเหรอเพิ่นบักขำกับชิลลุงบักเบืองแต่ลงมาโบถือเพื่อนเลยมาถือห้อยทางงัวเนาะเข่ามาลึกเข่ามาลึกออกก็ได้แาบนี้บักขำบักขำลงยังโชคดีแต่ว่าเจอหน่องเพิ่นอดงเนาะขับอายเพิ่นหาเห็ดอ่บอกขำา็เลยเพิ่นพาออกมาทางเนาะอาการโอเคเนาะบักขำกับ ชิขอจบคลิปเลยเดี๋ยวน้องเมเปิลน nah ้องเลยบุคคลของชิดเอกคับวอั์มกันแในท่อแล้วน้องบุคคลกับขอบคุณขอบคุณเน้อนะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปของบุคคลกระบอกขอดถามโฆษณาของบุคคลไปเนาะบุคคลขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเม่ปิลน้องเลยก่อนไปบุคคลฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้บุคคลเด้อนะเพื่อเป็นกำลังใจบุคคลคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บุคคลคือชิดเอกกลับเข้ามาสบายดีสบายดี